นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ของขวัญของพ่อเลี้ยงหื่น ตอนที่ 29 น้ำตาของขวัญฤดียังไม่ทันได้เหือดแห้ง นายตำรวจนอกเครื่องแบบก็ปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตของภูบดินทร์ได้สำเร็จ คราวนี้ขวัญฤดีถึงเห็นเต็มตา แต่ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ เมื่อเห็นเขาสวมเสื้อเกราะกันกระสุน โอ๊ย ภูบดินทร์ร้องออกมา เมื่อนายตำรวจคนนั้นพยายามปล้ำถอดเสื้อกันกระสุนออกให้เขา โหย อุตส่าห์เรียกคะแนนสงสารจากเมีย แกก็ทำให้เมียของฉันจับได้ซะอีก เขาตัดพ้อเพื่อนตำรวจของเขา อีกฝ่ายแค่ยักไหล่และดึงให้ภูบดินทร์ลุกขึ้นเสียที ขวัญฤดีที่เพิ่งจะรู้ตัวว่าเขาถูกยิง แต่แอบใส่เสื้อเกราะกันกระสุนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ยังคงตกใจ เธอคิดว่าเขาจะตายเสียแล้ว เพราะแผนบ้าๆนี้ของเขา และเมื่อเขายังอยู่และเธอไม่ได้สูญเสียใครไป นอกจากจะมีคนของอิทธิพลที่ถูกจับ ก็ทำให้เธอกอดเขาแน่น คนบ้า คุณห้ามทำแบบนี้อีกนะ เธอร้องไห้สะอื้น ซุกใบหน้างดงามลงบนอกเปลือยเปล่าของสามี ผมคงไม่ได้ทำแบบนี้อีกแล้ว เพราะไอ้อิดมันโดนตำรวจจับซะแล้วนะสิ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่พวกเราที่จะปลอดภัย ยังรวมถึงทุกคนด้วยที่ปลอดภัยดี เขาบอกกับภรรยาและกอดเธอด้วยความรัก ทำไม เสียงอิทธิพลตะโกนถาม หลังจากที่มันถูกยัดตัวเข้าไปนั่งที่ตอนท้ายของรถกระบะตำรวจคันหนึ่ง ภูบดินทร์หัวเราะเยาะ เขายังกอดขวัญฤดีและเธอก็รีบเช็ดน้ำหูน้ำตาออก และหันมามองหน้าคนชั่ว ทำไมแกถึงอยู่ที่นี่ ไม่ได้ไปดับไฟที่เมียของแกเป็นคนจุดที่ท้ายไร่ ภูบดินทร์หัวเราะเสียงดังจนคนหลายคนต่างหันมามอง และยืนล้อมรอบรอฟังด้วยเช่นกัน แค่ไฟไหม้กองฟาง ปล่อยให้มันไหม้ก็ได้ ฉันก็แค่สั่งให้คนงานมันแตกตื่นกันเท่านั้น ฉันก็แค่ทำตามแผนของแกแค่นั้นเอง เขาเล่าไปก็ยักไหล่ ก่อนจะบิดปากคล้ายกับอารมณ์เยาะเย้ย แกมันเลวไอ้อิด แกหลอกเมียฉันไม่ได้หรอก เขาขยายความให้คนใจชั่วหายโง่ ไอ้นักศึกษาที่แกหามาหลอกน่ะ มันแค่คล้ายน้องน้ำมนต์ แต่มึงมันโง่ เพราะน้ำมนต์ก็ต้องมีจุดสังเกตบนร่างกาย แต่ไอเด็กที่แกหามาเพื่อหลอกเมียฉันน่ะ มันไม่มี เขาหัวเราะ เสียงดังก่อนจะชี้นิ้วที่ขมับของเขา คนโง่อย่างมึงก็เลยไม่ทันเมียกู และกูก็ซ้อนแผนมึงอีกทีล่อให้มึงมาที่นี่ตามแผนของมึงเองยังไงล่ะ เพราะกูเช็คดูแล้ว มึงแค่ขโมยโทรศัพท์ของน้ำมนต์มาเพื่อโทรหลอกเมียกู แต่ตัวน้ำมนต์น่ะ อยู่กับน้องกูแล้วก็ปลอดภัยดี เขาหัวเราะ มึงมันโง่ไอ้อิด มึงแค่เดินหลงเข้ามาทับแผนของตัวเอง มึงมันโง่ เขาตอกย้ำ ลูกน้องของภูบดินทร์จึงร่วมใจกันหัวเราะเยาะ และพูดพร้อมกัน เอ้า 1 2 3 มึงมันโง่ คราวนี้เสียงหัวเราะประสานกัน จนบรรดาตำรวจและพยาบาลยังหลุดหัวเราะตามไปด้วย <laughs> คนโง่คำรามด้วยความโกรธ เป็นจริงอย่างที่ภูบดินทร์บอก มันแค่จ้างโจรกระจอกไปขโมยโทรศัพท์ของน้ำมนต์มา และเอามาโทรหาขวัญฤดี พอเธอหลงเชื่อง่ายๆด้วยการจ้างวานสาวนักศึกษาร้อนเงิน ที่ดูคล้ายกับน้ำมนต์ เพียงผิวเผินเพื่อมาเล่นละครตบตา และคิดว่าอีกฝ่ายจะเชื่ออย่างสนิทใจแต่ทว่าสาวนักศึกษาคนนั้น กลับไม่มีไฝตรงเนินอก ซึ่งน้ำมนต์มี ขวัญฤดีจึงโทรเช็คไปที่เพื่อน ซึ่งเช่าบ้านร่วมอยู่กับน้องสาวจึงได้รู้ว่า ตอนนี้น้ำมนต์ทำโทรศัพท์หาย และตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในการดูแลของพีรดลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทุกคน ก็ปลอดภัยดี เธอจึงรีบปรึกษากับสามีจนมีการซ้อนแผนล่อคนชั่ว มันเข้ามาติดกับแผนที่มันเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง หลังจากหายโง่ ตำรวจก็พาคนร้ายที่บาดเจ็บขึ้นรถไปที่โรงพยาบาล แม้จะสวมเสื้อเกราะแต่ก็บาดเจ็บฟกช้ำดำเขียว แม้แต่ภูบดินทร์ เธอลูบนิ้วลงบน ตรงสะบักของเขา มันมีรอยเขียวช้ำเป็นจ้ำน่ากลัวจากกระสุน ขวัญคิดว่าคุณจะตายซะแล้ว เธอโอดครวญ เขาหัวเราะเบาๆ ผมหนังเหนียวไม่ตายยักง่ายๆหรอก ยังอยู่ทรมานขวัญไปอีกนาน เธอเอียงคอ ทรมาน เขายิ้มปากอย่างมีเลศนัยก่อนจะกระซิบข้างหูหอมกรุ่น ก็ทรมานบนเตียงยังไงล่ะจ๊ะ แหม รู้ไหมตอนเนี้ยคุณน่ะกำลังหน้าฟัด สอนให้เป็นงานอีกหน่อยผมก็จะลืมสาวคนแรกที่ผมเคยเปิดบริสุทธิ์ไปได้แล้ว คราวนี้พอได้ฟังคนหื่นพูดแบบห่ามๆแก้มของขวัญฤดีก็แดงเถือก เธอทุบเขาอย่างหมั่นเขี้ยวแต่ก็อยากรู้ว่าสาวคนแรกที่เขาเปิดบริสุทธิ์ด้วยน่ะคือใคร ใครหรอคะสาวคนแรกของคุณ รุ่นพี่ม.6 ตอนนั้นผมอยู่ม.4 เธอสวยมากมาจีบผมก่อน เขาเล่าอย่างไม่ยี่หระ ผมของเธอสีมะฮอกกานี ดวงตาแพรวๆ เธอเก่งมาก ทำเอาผมแทบล่มปากอ่าวเลยล่ะ เขาเล่ายิ้มยิ้ม ขวัญฤดีกลับหน้าหงิก คุณคบกับเธอนานไหม ผมไม่ได้คบกับเธอ เธอนอนกับคนโน้นคนนี้ไปทั่ว แบบสาวรักสนุกน่ะ ที่เมืองนอกน่ะ ฟรีเซ็กซ์จะตายไป เขาอธิบาย แอบหยิกแก้มของคนขี้หวง พ่อเลี้ยงคะ นี่ยาของคุณค่ะ คุณหมอบอกว่าคุณกลับบ้านได้เลยค่ะ พยาบาลสาวสวยถือถุงยามาให้ ขวัญฤดีรีบรับถุงยานั้นออกมาก่อนจะเอ่ยขอบคุณเบาๆ แล้วรีบมาช่วยเขาเพื่อสวมเสื้อให้ ยังไม่สว่างด้วยซ้ำตอนที่พวกเขากลับมาถึงบ้าน เธอเห็นว่าเขาเจ็บจึงอยากให้เขาได้พักผ่อน แต่เขากลับไม่ทำอย่างนั้น เมื่อเขาอุ้มเธอเข้ามาในห้องนอน วางเธอลงบนเตียงก่อนจะหันไปปิดล็อกประตูอย่างแน่นหนา เพราะไม่อยากให้ใครมาเป็นก้างขวางคอเขาอย่างที่เคยผ่านมาได้อีก ขวัญฤดีหัวเราะคิกคัก เพราะท่าทางหื่นๆของเขา พ่อเลี้ยงร่างกำยำรีบขึ้นคร่อมภรรยา เธอกัดริมฝีปากมองเขาด้วยสายตาเชิญเชื้อ เป็นเชิงเชิญชวน ก่อนที่เธอจะยกขาเรียวรัดรอบกายกำยำ วันนี้มีเหตุการณ์ตื่นเต้นมากมาย เธอทั้งกลัว เธอทั้งโกรธ ทั้งเสียใจ ก่อนจะโล่งใจ และตอนนี้เธอก็รีบยกแขนรัดรอบลำคอของเขาให้ก้มลงมาหาเธอ ขวัญฤดีไม่อายที่จะจูบสามีก่อน จูบคลอเคลียแล้วสารภาพ ขวัญรักคุณที่สุดค่ะคุณภู เขาหัวเราะชอบใจ ผมก็รักคุณของขวัญจ๋า ไม่พูดเปล่า ยังจูดดูดดื่ม มือหนาววัดไซไปด้วย หญิงสาวเผลอครวญเมื่อเขากระตุ้นเร้าอย่างถูกจุดและแรงพิศวาสที่เต็มไปด้วยความรักจึงเกิดขึ้น และจบลงใน 40 นาทีต่อมาด้วยความสุขที่เปี่ยมล้น ก่อนที่จะพบกับเช้าวันใหม่ที่แสนสดใส จบแล้วนะคะ ของขวัญของพ่อเลี้ยงหื่นตอนที่ 28 นะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ เดือนเมษาตาจะได้มีรายได้เนาะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ รักนะคะบุญรักษา สวัสดีค่ะ